ผมสวัสดีครับพี่น้อง กับบรรยากาศของวันจันทร์ตอนสายๆนะครับผม เพราะว่าตอนนี้หมอลำหลายๆวงหลายๆคณะก็เริ่มทยอยปิดวงไปเรื่อยๆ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 นะครับ สำหรับรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับผม ก็ บ่ได้เงียบเด้อพี่น้อง ก็มีความเคลื่อนไหวอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ก็กำลัง เก็บรายละเอียด เพื่อจะนำผลงานสู่สายตาของพี่ของน้อง วงรัตนศิลป์ก็บ่ได้เก่งเรื่องโซเชียลเท่าใดนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็กำลังหา ผู้มีฝีมือในการทำช่อง หรือว่า เก่งทั้งโซเชียลนะครับผมนี่ล่ะคนเฮาหัวสมองมันบ่คือกันพี่น้อง คันว่าเกิดคนละยุคคนละสมัยมันเก่งคนละอย่างคนละแนวมันก็แม่นนะครับผมเทวดาเพิ่นก็แบ่งมาให้บ่คือกัน แบ่งปัน ความรู้ความสามารถอิหยังต่างๆมันก็แตกแยกออกไปนะครับผมมันก็บ่คือกัน ผู้เพิ่นเก่งเกิดสมัยใหม่ผู้เพิ่นเก่งทั้งโซเชียลเพิ่นก็เก่งนะก็คือผู้ถือว่าผู้มีบุญล่ะครับบุญทั้งโซเชียล เฮาต้องคิดไปในลักษณะแบบนี้นะครับผม จังสิบ่เป็นทุกข์พี่น้อง เกิดมาเกิดแก่เจ็บตาย มีอยู่เท่านี้นะครับผม แต่การดำเนินชีวิต ของหมอลำหรือว่าประชาชนทั่วไป คนนี่อยู่ได้ย้อนเงินอีหลีครับพี่น้องอยู่ได้ย้อนเงิน มานี่บ่แม่นเว้าเรื่องดราม่าเด้พี่น้อง <laughs> เว้าถึงเรื่องความเป็นจริงนะครับผมสิ่งที่มันเห็นอยู่กับตานี่นะครับ เห็นอยู่กับตานี่ บางคนก็อาจสิโพสต์ไปว่า มีงานก็ไปบ่มีก็อยู่บ้านธรรมดา บ่ได้เดือดร้อนอิหยังมันบ่แม่นนะครับบ่แม่นบ่ถูกต้องเลยนี่คือคนคิดผิดนะครับผม อยากชี้แจงรายละเอียดให้ พี่น้องได้รับรู้นำกันอยู่นะครับผม บางคนหมอลำเพิ่นไปโพสต์นะครับผมสมาชิกในวงนี่ล่ะ ไปโพสต์ไปเว้า ในลักษณะแบบว่าถ้าบ่มีงานนี่ก็อยู่ได้จังซี่มันบ่แม่นนะครับมันบ่แม่น หลักของความเป็นจริงคนเกิดมาก็ต้องมีการใส่เงินใส่ทองจับจ่ายจ่ายสอยซื้อนั่นซื้อนี่นะครับผม การลงทุนของหมอลำก็คือการสิอยู่แบบธรรมดาก็อยู่บ่ได้นะครับผมเดี๋ยวนี้มันเป็น ความทันสมัยมันต้องมีนะครับ เขาบ่ได้แข่งไผล่ะครับขอให้แข่งกับตัวเองแข่ง กับงานที่เจ้าของเฮ็ด แต่ขอให้โดนใจพี่น้องประชาชนหรือว่าประทับใจนะครับผม คือเฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะเฮ็ดออกมาก็มันเข้ม ลูกค้าก็บ่เข้าถ้ามันจางลูกค้าก็บ่เข้าพี่น้องมันเป็นคือกันหมอลำก็คือกันนะครับผม มันก็ต้องมีรสชาติ ที่กลมกล่อม เฮ็ดให้มันถูกใจพี่น้องนะครับผมเพราะฉะนั้น ซุมื้อนี้ก็เลยเป็น ต้องแข่งกับเวลาแข่งกับเจ้าของ สำหรับหนึ่งสุรชาติปีนี้ ก็สินำเสนอพี่น้อง เรื่องร้องเรื่องลำ มาแปะกับคุณแม่ชวรานะครับผม แม่ครูผู้ให้ความรู้ความสามารถกับลูกกับหลานหลายยุคหลายสมัยนะครับผม คุณพ่อบุญสุรินทร์ คุณแม่ชวรา หาญสุรินทร์นะครับผม สิเล่นเรื่อง บ่แม่นสิสองเรื่องสามเรื่องพุ้นติครับ ปีนี้ว่าสิซ้อมให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับผม บ่ว่าสิเป็นเรื่องเก่ากับลิขิตรักชั่วนิรันดร์นะครับผม เรื่องที่สินำเสนอพี่น้องให้เบิ่งในปีนี้ครับ มักใหญ่ใฝ่สูงนะครับผม ส่วนเรื่องของตัวของกระผมเองกะ บุญลิขิตจังซี้นะครับ บุญลิขิตขีดไว้ ได้มาร่วมเห็นกัน ผูกสัมพันธ์ทำให้มิตรต่อกันเนาะเอาไว้ มาทางดีหรือทางร้าย มีความหมายแต่ชาติก่อนนะครับผม เป็นคำสอนพุทธเจ้า บ่มีมุมบาปกรรมพี่น้องเอ้ย ลูกหลานขอกล่าวย้ำในเรื่องให้คนฟังนี่นะครับ มีนครทอง อันนี้คือเรื่องบุญลิขิตนะครับผม ที่สินำเสนอพี่น้องนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่าน ศรัทธาทานผู้ใจบุญ สาระคุณทำทานหวานโกกุศลนะ เอาผมมาลำลอง รัตนศิลตา มาฉลองในงานในคืนนี้ ให้จำจื่อ ผมหนึ่งสุรชาติ เดาไปบ่ได้ <laughs> สวัสดีเด้อทุกท่าน ศรัทธาท่านทั้งหลาย สบายดีเด้อครับ ผู้สุคนคืนนี้ ความปีติมโนปลื้ม หาฤทัยสอยซื่น ความยินดีล้นลืม ได้มาพ้อพบหน้าลุงป้ายากะดี สำหรับในมื้อนี้ ปีติเปิบกระใจจิต สมกับผมได้นอนคิดว่าสิมาเห็นเจ้า โอ้ย ยามมาเห็นหน้า ยังบ่ทันได้จา แม่นว่านางเทพานางฟ้าพี่เป็นห่วง วันและคืนพี่กวงเสือละเมอดีนา ได้มาพบดอกฟ้ายอดสง่าดาราแสง ขอแสดงความรักต่อพระนางในคืนนี้ นี่ก็คือบทกลอนเก่าๆ ตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนะครับผม อาหังอันวาคา รัตนศิลตา ไทยราชขอกราบทาน ขอนมัสการท่านมหานักปราชญ์เจ้า ยาคูเฒ่าเจ้าหนุ่มเณร เคยได้เห็นได้พ้อตั้งแต่พ่ออินตาสอน ทั้งบทกลอนและจังหวะ วาดอีสานหมอลำพื้น ก็ยังยืนหยัดไว้ จังหวะลำวาดขอนแก่น พวกพี่น้องแฟนๆ ทางบ้านใกล้และบ้านไกลคงจำได้บ่ลืม อินตาลดดวงแล้วคือดังพระจันทร์ดับ รัตนศิลป์ยังรองรับแม่นบ่ลืมมูลค่า เอาสมัยมาเพิ่ม ตีเติมอีกนิดหน่อย มีทั้งเพลงและสร้อยพญาน้อยใส่น้ำ เว้าพื้นลำว่านี่ดีชั่วบ่ทันเห็น ท่านก็เป็นข่าวโปรดอภัยพันอ่านด้วย อันนี้คือสังวาสของผู้หญิงนะครับผม อินตาไทยราษฎร์นะครับผม กราบขอบพระคุณพี่ ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆ ท่านเด้อครับผม จั่งใดก็อย่าลืมหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ ฝากไว้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้การสนับสนุนกับลูกกับหลาน มีการมีงานก็อย่าลืมติดต่อมาหาลูกหาหลานทางบ้านพรสวรรค์ ตำบลบ้านเป็ด ถนนเหล่านาดี กม. ที่ 7 อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ของหนึ่งสุรชาติก็ 096 654 5246 นะครับผม 096 654 5246 นะครับผม นี่คือเบอร์โทรของผมหนึ่งสุรชาตินะครับผม ขอบคุณครับ ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้อง ออกพรรษาลาพระเจ้าเจอกันลูกหลานผลงานใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ